นางเอกน้องเก้เมกาฟ้าใสครับ ชมบทบาทการแสดงการร้องการรำไปตามทำนองครับ ศิลปินยังอยู่อีกเยอะครับ ศิลปิน แห่งด่านขุนทด เป็นตำนานของพ่อมิ่งครับ ที่ท่านได้ มอบหมาย ชั่วลูกชั่วหลานครับ เดินตามรอยพ่อมิ่ง สู้ สร้างสรรค์ดูสดใสใหม่อยู่เสมอ อา
ธิดาสูงส่งขององค์กษัตริย์ ควรญาติบัญญัติยกย่องสนมไหลนางนั่งสนองปวงราชแส่สองไม่สางเชื้อสายราชาเราราชกุมารี ในนามว่าสีสุราง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยอยู่เป็นกำลังแรงใจให้พวกเราก่อนนะคะ
เอ่อช่วยกัน ทำบุญกับทางวัดนะครับพี่น้องคนละเก้าบาทสิบบาท สุดแท้แต่ท่านมีจิตใจศรัทธาอนุโมทนาบุญครับ
เสด็จแม่ทรงได้สิ้นสวรรคตไปนานแล้ว เสด็จพี่ฟ้าน้อยนเรศตอนนี้ เสด็จพี่ทรงเป็นเล่าเรียววิชา อยู่ที่สำนักดาบ ตั้งแต่เสด็จแม่ทรงได้สิ้นสวรรคตตายจากไป เสด็จพ่อเนี่ยให้คำมั่นสัญญากับหญิงและเสด็จพี่ ว่าเสด็จพ่อเนี่ยจะไม่มีเมียใหม่เป็นเด็ดขาด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เสด็จพ่อก็รักษาสัจจะคำมั่นสัญญากับหญิง และเสด็จพี่เป็นอย่างดี หญิงยังมีพระพี่เลี้ยงอีกสองคนนั่นก็คือพี่พงษ์กับพี่ป้อ
โอ้ไอ้นั่นทหารอะไรมาดำปีเลยนะ
แต่งตัวเต็มยศหวังจะพบรักครับ
ถวายบังคมองค์หญิง
เจริญสุขเธอจ้าพี่
โอ้
เอ้ยองค์หญิง
จ๋า
ขยับมามดมันจะกา
เออ อ้าว ไม่เห็นมีหมดเลย
ไม่มีมดอะไร
เนี่ย
ก็มึงอะเป็นมดเป็นทัว
เออเป็นหมด
เออ
แต่กูเป็นหมดงามนี่องค์หญิง
จ๋า
ก็ตอนตอนน้อยๆก็ก้าวขมอมดูองค์เลี้ยงดูองค์หญิงมา
อ่า
เขียวก็เขียว
อ้าว
ดำก็ดำ
ที่ขาวมา
นี่คือพระพี่เลี้ยงครับ
ที่ขาวทุกวันนี้เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงเอาองค์หญิงไปแช่ว่านหรือไฮเตอร์
เอาไปแช่แฟบ
อืม
ต้องว่าใหญ่ขึ้นทำไมองค์หญิงสวยเนาะ
จริงเหรอ
พูดเล่นจ้ะอ้าว
เอา
พูดจริงแหละองค์หญิงสวย
เชื่อได้หรือเปล่าฮะพี่อะ
อ๋อเชื่อได้ไหม
เอะดูซิสายตาพี่ทำไมวันนี้มันแพลวพราวยังไงก็ไม่รู้พี่มีความรักหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สายตาแพรวพราวขึ้นน้ำตาลกูจะขึ้น
ดูซิสายตาเป็นสีชมพูเชียว
เนี่ย เอาคนมีความรักเนาะ
จริงเหรอ
จ้า
มีความรักกับใครบอกหญิงได้ไหม
ก็อยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่แถวๆนี้
จ้า
เอ๊ะใครนะ เดี๋ยวก่อน
อะไรองค์หญิง
หมดจะคุยเลยที่เสียเองนั่นเด็กก็ตอดหาใหญ่เลยนะ
อะไรของแกเนี่ยพี่ป้อ
กระหม่อมพยายามจะมาหาเก็บกู้ระเบิด
มีความรักจ้าองค์หญิง
มีความรัก
จ้า
รักใครบอกหญิงซิ
ก็คือว่า เอ่อ
ไอ้ธง
ก้าวกระหม่อมเอ่อไม่กล้าบอกว่ารักองค์หญิงดอก
อ้าว
ฮะ
ขนาดมึงไม่กล้าบอกแล้ว
เออ
รักหญิง
รัก จ้า
พี่ธง
จ๋า
นี่พี่เนี่ยเป็นพระพี่เลี้ยง แล้วหญิงเนี่ยเป็นใครพี่เป็นใครเนี่ยพี่ก็รู้จะมารักหญิงได้ยังไง
เออ เอาคนรักกันเนี่ยมันอยู่ชั้นชนชั้นวรรณะไหนมันก็รักกันได้องค์หญิง
ไม่ได้ หญิงรักพี่ไม่ได้หรอก
เอาถ้าได้เก้าเก้ากระหม่อมแล้วพาไปทำขวัญหนักองค์หญิงก็ค่อยห่อแกงเขา
ไม่เอาหญิงไม่ถนัด
ฮะ
ไม่ถนัด
ออกวันที่จบอดหลายถุงเลยองค์หญิงแล้วเองก็แวะขายตลาด เออด่านขุนทด
แต่ถ้าให้หญิงเก็บเงินค่าตัวถนัดอยู่
ค่าตัวก็ไม่มีหรอก
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะว่าเจ้าภาพมาจำยันหาหมดแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โหโอ้หญิง
อืม
มันจะอะไรทำไมกระโปรงมันเกี่ยวแบบนี้
โอ๊ยเดี๋ยว
โอ้หญิง
นี่บางบังคมนี่มันทางของไอ้นี่ชัด
อืม โอ้จะอะไรอ้าวมึงไปมัดอะไร โอ้
มาเจจะได้ไม่หนีกูไปไหน
นี่
แหมแล้วไม่มีนางสนมซะด้วย
นาง
ฮะ
ถึงเวลาจะได้ผัวแล้วแหละ พี่ดูแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ป้อทำไมพี่พูดแบบนี้ฮะ
เธอจะได้ผัวหัวโลน
อ่ะ
หัวโล้น
โอ้
อ่ะองค์หญิง
ไอ้ธงมึงก็หอมถวง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ใจแผงตุลาเซลดา
หยุดตบปากเลย
หาใจของมึงมันใช่กันไหน
เข้าหูนี่ดิ
นี่มันคิดสั้น
แหมกระจังยังเข้าตุ่มประตูโบสถ์เนาะ
เขาทำมาแพงนะ
เนี่ย
ใช
โอ้
่
องค์หญิงเอางี้รับรักพวกฉันเถอะ
ไม่หรอกหญิงไม่รักพี่หรอก
เอาทำไมไม่รักเราคนหนึ่งคนตามมาบอกรักทำไมไม่รักเราองค์หญิงเนาะ
อ๋อองค์หญิง
ไม่รักพี่หรอก
มาถึงฤดูกาลแล้วองค์หญิง
เออ
ฤดูกาลอะไร
เราสมควรจะต้องสืบสายพันธุ์ต่อไป
จ้า
องค์หญิงได้ผัวเถอะ
ไม่เอา
ได้พระเอกช้ำอกได้ตลกขำมดคืน
ใช่
เวลานอนด้วยมีอารมณ์อ่ะ
บอกเรื่อง
องค์หญิง ให้ไอ้ธงก็กระหม่อมเถอะ
ไม่
นี่จะยอมหรือไม่ยอมนี่
ไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ไหม ถ้าไม่รัก แล้วจะบัม
ช่วยด้วย
แล้วจะบัมอ้าว
ช่วยด้วย
ทำไม อ้าวสองคนไม่พอเรียกเขามาช่วยอีกนี่นี่
ไม่ใช่
โอ้
ใช่กันไหนเล่า
ฮะ
มึงลองใหม่ดู
ถ้าไม่รัก และจะปั๊ม
ว้า
และจะปั๊มให้นำใจ
ว้า
จะปั๊มองค์หญิงให้ได้ จะปั๊มนางมาองค์หญิง มาเป็นเมียข้าขบอมเลย
เอาไอ้ทองไปไปไปหาในทุนเพื่อของหญิง
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
หยุดองค์หญิงได้มาแล้วองค์หญิง
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยปอเอาตัวเอาตัวกูขอไปแล้ว
เออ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 กูเอา
โอ้โอ้เบาๆสิพี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทองทำไมองค์หญิงมึงหนาขึ้นวะ
อืม โอ้
โอ้สงสัยตื่นเองกลัวเองเลยมันตกใจเนื้อเนื้อตา
เป็นไงพี่ เป็นยังไงบ้าง
มานทำไมเมื่อกี้นางชอบวิ่งหนีพี่
เอาพอดี พอดีไปพักร่างกายมานะ
เนี่ยเนี่ยนาง
อืม ตอนนี้ยอมแล้ว
เอ๊ะทำไมองค์หญิงแปลกๆวะ
อืม
องค์นั่นสูงสูงๆอันเนี้ยอะไรมาเคาะหัวไหล่กูหอย
ไอ้หาไม่ใช่อึ่งน้อย
เอ๊ะอะเดี๋ยวนาง
อะไรล่ะพี่
ขอหอมแก้มสักที
ได้เลย หอมซ้ายหอมขวาเลยนะพี่นะ
นับหนึ่งถึงสามหอมเลยเด้อหนึ่งสองสามมา
จ้า
อ้าว
เอาพระองค์ท่าน
มึงทำอะไรกันฮะ
ยังว่าอยู่ทำไมมาหอยหัวไหล่กู
มึงทำอะไรกัน
อ้าวอ่ะ
มานี่
ฉันกำลังปิ้น เอ้ย
ป้าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เสด็จพ่อเพคะ
ฮะ
ก็พี่ทองกับพี่ป้าสิเพคะเสด็จพ่อไล่ปลุกปล้ำของฉันมาเพคะ
โอ้โห มึงนี่
อ่ะเดี๋ยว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 
หน้าตาผัว จริงเลย
พวกพระองค์ท่านคือก้าวกระหม่อมทั้งสองอาอยากจะลองใจองค์หญิงพุทธเจ้าค่ะ
อยากจะลองใจ
เพราะว่า
มันใช่เรื่องไหมฮะ
ตอนนี้องค์หญิงเนี่ยศรีสุรางนี่ก็โตเป็นสาวแล้ว เพราะว่านุ่มๆแถวอ่าบ้านละไหวนี่แถวด่านขุนทดนี่
บ้านแปง
เป็นไง
โอ้ถ้าใครเดินฉากนี่เซ็ตหลายคนเลย
อ๋อ นี่เป็นการลองใจลูกกู
จ้าลองใจองค์หญิงว่าองค์หญิงจะใจง่ายไหม
แม่มึงอยู่ไหม
จ้า
เดี๋ยวจะไปขอลองใจหน่อย
แม่ฉันอยู่อยู่กำแพง
อ่า กำแพงเพชร
กำแพงวัด
โอ้โห แล้วกูจะไปลองใจยังไงล่ะแม่มึงตายแล้ว
เออ ไอ้ธงแม่มันไม่ว่าง แต่แม่ฉันว่าง
แม่โอ้โห นั่ง จะให้กูเล่นคาแล้วเข็นเลยหรือยังไง
ชีวิตจะได้พาดผล
มึงนี่ไม่ต้องพูดกันเลยนะ
พุทธเจ้าค่ะ
สิ่งที่มึงทำเนี่ย โทษของมึงเนี่ยคือความตาย แต่
อ่า
กูมีหนทางเลย
มีหนทาง
อ่ากูจะไปเมืองเวียงพิงนครเนี่ย
โอ้ ไปเมืองเวียงพิงนคร
อ่ามึงรู้ไหมเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นกูมาก็ช้านานแล้ว
พุทธเจ้าค่ะ
ไม่เคยส่งสวยสาอากรมาให้กูแม้แต่สักชิ้น
ไม่ใช่เมืองเขาจีแหลงดอกหวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะคิดกบฏกูก็ได้
มันยังไม่ถึงฤดูตัดอ้อยหรือเปล่าฟาบาท
โอ้
เอ้ยมาสองปีแล้วนะ
นะ
อ่า
แล้วต้องต้องไปแล้วแหละฟาบาท
ต้องไป
พุทธเจ้าค่ะ
ยังไงมึงก็ต้องไปอยู่แล้ว
แล้วตามพระองค์ไปพุทธเจ้าค่ะ
มึงห้ามคิดอะไรไม่ดีกับลูกสาวกู
ไม่คิดแล้วละคิดแล้ว
อ๋อ ไม่จะไม่ไม่ไม่คิดแล้วจ้าพอเท้า
มึงเนี่ย
โอ้
หาเรื่องหัวขาด
เฮ้ยทำไมพ่อเฒ่ามึงโคโลแคเลตใช่ไหม
ยังว่า
ปาก ปากพวกมึงนี่น่าจะตัดทิ้งไว้ที่นี่นะ
เออถ้าได้กันผูกเกือกันเนาะ
อ๋อ
เดินตามกูกูจะบังหัวเข่ากูด้วยวัน
ไม่ต้องพูดเลย
พุทธเจ้าค่ะ
เตรียมความพร้อมให้ดี แล้วตามกูไป แห่งเมืองเวียงพิงนคร
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าค่ะ
อยู่ในเมืองก็ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าให้ใครเนี่ยมาก้ำกาย พ่อเนี่ยเป็นห่วงที่สุดเลย
เพคะ
และพ่อเนี่ยยังจำคำมั่นสัญญาได้อยู่ตลอดเวลา พ่อเนี่ยถ้าหากไปเมืองเวียงพิงนครเนี่ย เจอสาวๆคนไหนแล้วก็จะไม่เหลียวมองเลย
โอ้
สัญญากับหม่อมฉันนะเพคะเสด็จพ่อ
พ่อให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เดินทางปลอดภัยเพคะ
อยู่ทางนี้ดูแลตัวเองด้วย ไปทองไอ้พ่อไปด้วยกัน
พุทธเจ้าค่ะ
โอ้หญิง ดูแลตัวเองด้วยเด้อเดี๋ยวว่างๆกลับมาปั๊มใหม่
ยังอีก.